เออสบายดีพ่อแม่พี่น้อง บักฮัมสิกินหยังอ่ะนะ
ไอศครีมลาว
ไอศครีมเหรอ เบิ้งให้ป้าชิมมึงเนี่ยแซ่บบ่ไอศครีมลาวนี่พี่น้องเอ้ย
ไอศกรีมซุ้งโตย
ไอศครีมลาวพี่น้องมันเป็นอะไรแหละมันใส่หยังเนี่ย เขาใส่หยัง
มันใส่ครีม
อืมใส่นมปัง
มีน้ำลายเด้เหม็นปากเด้
อืม แซ่บได้พี่น้อง ไอศครีมลาว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรคืออยากอีนานานาซอยบันบันแม่
เนาะนี่นะมันจะ
มันใจเละๆละละ
เลยละตั้งใจอีก
มองมันสิได้กิน นี่นะ
นาเหตุมันก็ว่าตอนนั้นแล้วบอก
เกี่ยอันเขาเงิน
เรียบร้อย
เสียอะไร
มันเหม็น
นี่
เรียบร้อยจนสำลักพี่น้องเลยสำลัก
สมะ
อ้าวกูพัก
มาเบิ่งไดมอนน้อยนอนเนาะพี่น้อง
มันจะตกนะ
พระเอกในซ่องกำลังสิขวาง ปุ่น อ่ะความลูกความ ปุ่น อันนี้ก็
สบายดีพี่น้อง
เออสามีผู้สามีผู้ลูกกันเจ
เตะคำพอง
บัน เจบันนอกเนาะเจคำพอง เอื่อยเอื่อยใหญ่เฮาเนาะ อีนางอย่าไปอย่าไปฉี่ของร้านเด้อ
เขาแกะ
แกไพ่ไปหมัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่บักหนุ่ย
อย่าไปเห็ดมันกว่า
อาตูนใหญ่ตุ๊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 
มันจะไปซอยมัน
เอียง
ปูนความแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ใหญ่เม่ซอย
มันไปซอยมันบ่
ซอยก้นมันซื่อๆมันก้นมันนาก้น
ไม่ใหญ่เม่ซอยเพิ่น
มันนาก้น ไอ้บ่ซอยมันก็ยังความไหล
เน็ต
ปุ่น
เนาะเนาะ
ทั้งแม่ทั้งอัน ทั้งแม่ทั้งลูกกันกำลัง <laughs> เล่ามังหุงเด้อพี่น้องเอ้ยและสาวเฮาเนาะ <laughs> เล่ามังหุง
เข่าได้
<laughs> บอกว่าให้ลอกมาให้ป้าและให้ป้ายำ
แกงไม่กับป้อนั่นเพิ่งไปชุกไปได้บ่
บ่ คือสิบ่เว้นมือแม่ดอก <laughs> เว้นมือละสาวดอก
เอาไว้รู้จักจับ
เล่นกินน้ำอีกแล้วจักจับเดี๋ยวก็เอาออกนะเอาออก
อะบอ
สวัสดีครับบักฮามสวัสดีนะแม่ลูกสวัสดีแน่
ฮะ
ปีนบ่หิวบ่นะ
แม่ใหญ่ช่วงแม่ใหญ่นี่ก็หนาวนั่งเฮียงกันอยู่สองไอ้น้องเพิ่น
โอ้ยปวดแขนปวดขาโอ้
แม่ใหญ่ทวด เราเขี่ยวหมากอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะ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 
โอ้ เราบ่เห็นหุ่งตาเราบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ
น่ะเจ้าไผสิซอยมันถูก ไผสิซอยมันเจ้าอ่ะ
ไผสิซอย มีไผซอย
จังหน่อยมันก็เคย
หัว อ่า
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นหยอกอยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอาเอ้ยจับกระโตกมาให้น้องเลย
เอ้ย นั่น นั่นนั่นนี่ยังวันนี้
น้องน้อง
อันนี้ก็ละสาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะละสาวหลาย
ว้า
เพิ่นกำลังสิยำตำบักหุ่งเนาะบัดนี้เฮาสิตำซุ่มตำสั่วเนาะพี่น้องซื้อกระปุ่นอีเมแล้วซื้อสองถุงซื้อกระปุ่นมาตำร่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาบ่ได้มีหยังดอกมีแต่
ไอ้
อีกแล้ว
กินตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอาอีกแล้วเลยเลยแท้นี่
มื้อหนึ่งซ้ำตำซุ่มตำบักหุ่งมื้อหนึ่งซุ่มแกงหน่อไม้บ่
อืม เอออาหารหลักก็คือแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
จับบุกจับมือ
เอาบ่เพิ่นน่ะบ่
อาซาหยอกเพิ่นดูหะซะ
ไผ อาเทียนอืม
ไดม้อนเอออะไข่เติมไข่เติมไข่เติมวะไข่เติมไข่เติมไข่เติมไดม้อนลงไว้กินไข่ต้มวะว่าเฮ้ยเฮ้ยคนน่ะเออ
เขาเจ้าบ่ขายบ่เพิ่นน่ะขาย
อีหยังดูอีนาง
ก็คือว่าบ่
อาเจ๊จะอาเจ๊จะ
สิข้าเรียกบ่
อาเจ๊จะสิกินตำบักหุ่งแม่
บ่ได้ว่าบ่
บ่แล้ว
มันหยอกลูกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาโลดเอาโลดเอาโลดเพิ่น
ไอ้ยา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 
ท่านลกคนท่านลกหางจ้ะ
ไอ้ยา มื้อนี้อากาศเย็นๆดีพี่น้องเอ้ย
ออกมือใด
เมื่อใด
บ่หนาวบ่ร้อน
ฮะ
ออกมือใด
ปานใดอากาศบรรยากาศดีมื้อนี้
มือซื่น เออหอดคิดบ่
อ้มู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 
บอกเก่าโต
มาหามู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 
มัน
ฮะไปเพื่อนน้องเมย์เนาะพี่น้องเอ้ยโหแท้มีแต่เสื้อผ้าหน้าเพอันนี้ก็ครัวน้องเมย์พี่น้องเอ้ยมาประจำอยู่เฮือนละซาวพี่แหละฮะตำบักพริกเอาโคกใหญ่หน้าออกพุ่นนะสบายดีพี่น้องเนี่ยนางนาน้อยกำลังตำบักพริกอีกเด้อพี่น้องเอ้ยนางเอกในช่องอันนี้ก็ได้
ตัวนั้นก็พระเอกในช่อง
อืมตอนนั้นกับพระเอกในช่องนั่งตำมาคือน้องตำชั่วเนาะตำข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้องข้าวปุ้นก็สองถุงกินไอติมพี่น้องวันนี้กินไอติมได้ไอติมลาวเนาะหวานหวานพี่น้องนางเอาน้ำใส่ปะน้ำกินเด้อ
ผมคือ
สิปรุงอืม
เสียไร
บ่ใส่เอาถ้วยเอาถ้วยใส่
เอาทงหนึ่งเนาะ
อืมบ่เอาเบิดนั่นแหละเดี๋ยวนะเอาใส่นั่นก็ได้ตำเบิดนั่นแหละน้องมาปรุงพี่น้องเอ้ย
เฮาอะเอาเงียนกินกินกับตำบักหุ่ง
ยุบน้ำบะใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำตาลปี๊บมันหลายเนาะต้องต้องเฮ็ดแบบต้องใส่หลายๆพี่น้องเอ้ยเครื่องมันจังแซ่บ
ก็แล้วว่าใส่กะปินะ
บ่แล้ว
เฮาเอาเงียนกิน
อันนี้เด้อพี่น้อง
กินกินกับอันนั้นน้ำเนาะ
ชูรสพี่น้องเอ้ยใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบหน่อย
เอาเอาเมียนยุบมันนะ
ปรุงเป็นนัว
ไปหน่อยเอาเอาเมียนยุบมัน
อืมเอาเหม็นยุบเอาเอาใส่ถุงหนึ่งเอาไว้ยุบถุงหนึ่ง ใส่น้ำปลาพี่น้อง ก็มันลายเนาะเขาตำแบบ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆอยู่บ้านเฮาบ่มีหยังดอกกินตำมังหุงแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ได้ยินว่าเจ๊ใส่เดะสิมากินนั่นดิ ได้ยินว่าเจ๊ใส่เดะสิมากินนั่น พี่น้องเอ้ย น้ำตาลคือบ่หวานวะ
บิดบ่
อืม
ตัด
เอามีดตัดก็ได้
ได้ยืมมาดูค่ะ
แซ่บๆพี่น้อง เจ้าขาดยัง ขาดประเดกเอาใส่ก่อน ใส่บวง พ่อพี่น้อง ใส่สิลงไปพี่น้องเลย มาหุงซ้อมหมา คันบ่ ตำบ่ไรกะ
บัวมันกิน
เออบ่พอกันกินพี่น้องเอ้ยต้องตำนี่แหละต้องที่กันล้นถาดนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอกันกินตำหน่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย มาคอยว่าสิตำหุงขายสิได้ขายอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอาสิเฮ็ดเอาเฮ็ดส้มตำขายสิได้ขายอยู่บ่พี่น้อง
พอแล้ว เสร็จหน่อยเลย
หอยดีบ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ยโคกใหญ่โพด เฮ้ ร้ายดีพี่น้อง เอากระปุ่นมาจับใส่ โคกกับพี่น้องเอ้ย ใหญ่กระดอกกระเดี่ย ย่อจนปวดแขน จับกระปุ่นใส่ข้างๆเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่บ่วงมือลิง ผู้ได้ยุบมือก็ยุบ ใส่บ่วงมือลิง ตำสั่วพี่น้องเอ้ย ไปไปกินน้ำกันเนาะ
ซุ่มเด้อซุ่มกันเด้อพี่อ้ายกัน
มาพอดี
มาเด้อมา
แน่ไปเบิ่งดีกว่า
แซ่บ ไปเขาก็
แซ่บบ่แม่ แซ่บ
ว้าย
บ่แซ่บซะบ่มันขาดหยัง
เกือบคอหักคงได้นี่
บนนวดบนนั้น
โอ้ยใส่บักละลายหนึ่งเป็นนัว
เขาก็อายก็
เป็นอะไรเช้า
ทุกนั่งน่ะ
แซ่บหรือไม่แซ่บ ไปค่ะไปมีปูเข้าไปไปเอิญพี่น้องกินนะลูกไปเนี้ยเข้าไปอีกเนี้ยไปอีก เนี้ยไป
บ่อน
ไปนะแม่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ก็
มาเด้อมาเด้อ
ของบ่แบ่งใส่ถ้วยใส่จานนั่นเขาสู่กันกินอยู่สาก
ยับไปใช้อีกบ้านี่
เขาก็จะกินนะ
พวกเด็กน้อยพอดีเจ้าก็บอกเอาเสือจะออกน้อย
เขาก็จะออก
เอามาพี่น้ำนะ
เออเอา
ก็เอาจาน
เออไปไหว้ฮะแหละเออ
มาแบ่งไปมันหลายคน
ไป
หนักเบิดเท่านั้นแหละ
มาทำไปเอาจานมาแม่พี่ เย้ย
น้ำไปกินกัน
ไปวะฮะ
ไปมาแบ่งสู่หมูกินเร็ว
บ่อยาก
อืม มาเด้อพี่น้อง
ชูเดชเดโช
ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ว่า
ใส่
ไปแม่มือ
จริง
น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
พยา
อืม
กับเป็นนัว
นั่งพูน
พ่อพ่อเลย
เนาะ
มือหลินบายชักกระปกสุขีโบละ
อยากกินลายหวาน เนาะหนัง เป็นได้หนัง แซ่บอยู่ เอากระปุ่นยุบอีกได้ กระปุ่นกับบุญเช้าเอ้ยจักให้แน่บุญเช้า อืม
เขาว่าอยากจ้างเลย
อยากย่างว้าทุก
บนว่าบนนั้นบ่คันบ่เผ็ด
บนัว
น่าเขาเขาใส่อันช่องบวงช้อนโต๊ะบ่ได้เป็นหัวนะ บนหัวเนี่ยได เดี๋ยวพุงลวก
อีบ้าคือบ่มา คือบ่เห็นมากิน กินจะบอก
ก็ดังมาบอก มาไปกินถูกบ่
พี่
อืมแล้วไปกินน้ำเขาด้วย
พี่
ขออันให้ไอ้พี่เอาหนังมาดูเอาบ่วงออกมาตักไปลูกไป
ไป ไป
พี่ละวัด
พี่ระบาดเอาบ่วงมาไหมลูก
เอาบ่วงไปลูก
ไปดังกินอยู่สาดถูกไหม บ่วงหนึ่งไป
น้าพากันมากิน
อืม
เอาบวงเลย
เออเอาขปุ่นเอาเอา เอา
เอาคำเบาดิ
เด้
มาเด้อเฮ้ยมาเด้อ
มานั่งนี่มาป้งนี่ลูก นี่มาป้งนี่มากิน
นั่งคัดสมาธิแล้วได้พี่น้องเลย
เออ
ให้มาเบาค่ะนะ
มาแล้ว
มาเฮ้ย
น้อยมาใช่ไหม
มาได้ไหมฮะนอดบักนั้นมันเก็บท้อง
โทรศัพท์ไป
ไม่น่าเป็นไง
มาเฮ้ยมามามานั่งรถนี่
ว่า
กินกินเลย
ไปอันเอิ้นเจใส่เด็กว่าเจใส่เด็กว่าอยากกินกะคือบ่เห็นมา มันจะไปหาหมออยู่ยังบ่ไป
ใช้คือจะได้
ทอน เจใส่เด็กสื่อส่ง
น้ำก็กินค่ะ
เอาไปมึงเอาบ่วงมึงมี
เอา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 เลยครับบอกคือบ่มากิน
กูก็จับจะนอนหลับยังบ่เบิดอยู่
แบบสิ แต่มันเป็น
ผักหอม
อย่ามานั่ง
ผักหอม
น่ะ อย่ามาให้เอ้ยนั่ง
ผักหอมพอบอกบี้มามาหาเลย
เพิ่นเอามาแจก เพิ่นเอามาให้
ผักหอมพอบอกบี้มามาหา
นำมาแจก
อันนั้น หอม
หอมปอ
คนละทง
โอ้ยลง
เขาขายกับเบิร์ดบอก
เอาย่างเท่านั้นแหละ ขายเลยของทิ้ง
อันนะ
จะดึงลง
จะทุกเอาไปขายอยู่บนตีไก่บ่ ขายไป
กินมาเนาะ
ทั้งอุ้มไก่
มือยุบเลย
มือนะเฮ้ย
พ่อบ่
มือยุบด้วย
ลุกก่อนนะ
แต่พอ
จังแซ่บ
จางโอ้ยน้ำปลามาใส่แต่แม่บนนัว ปลาบนนัว ปลาหน่อยแท้น้องแท้
หอยแซ่บแล้วเลย
ตัวพี่น้องเนาะคนนั้น
แซ่บไผ่แซ่บมัน
จะมาสู้ข่อยบ่
จางบ่
จางบนนัวยังไง
จ้างคุณหนูแซ่อ้าว
ผมลูกเดียว
ไปไปอยู่หมอเอาเงิน
น่ากระยาห้ากระจางปูจาง
มาอยากอะไรผม ให้มาสุกนะ
เฮ้ย
บ่ได้สุกนะพอดีนะนะคะว่ะ
กินได้หน่อย
เว้ยเอาบ่วงมาสดน้ำมาให้เด้อ
คือเจ็บเหรอ
น้อยเนี่ยมันเจ็บท้องทางกับเขากินโหลดชูน่ะ เจ็บท้อง
อุ้ย
เพชร
น้ำพองว่าอันนี้นะ
มันปีกหกมาเอง เพชร
ได้พี่อ่ะ
ได้แล้ว
อ่ะพี่ไอ้ระวังแหงยายพี่แหงมาหมักสมแล้วกูว่าสมแล้วแหงกันได้อีกเลย
บ้าตุเข้มบัดนี้เข้มพี่น้องเอ้ยเข้ม พูนพูนเอาเด้อบัดนี้เป็นไงแม่
เป็นไงชักกระดิ่งชักกระดิ่ง
อ๋อแม่นอยู่
ชักกระดิ่ง บอก ชักกระดิ่งชักกระดิ่งชักกระดิ่งมาแล้วก็นำเขา
หมดกันจะเผา อืม
กระดึงกระดึง
แซ่บย่างบัดนี้
กินลูกกินพักกันกิน
มันไม่ไปที่ไหน
มาได้กินแล้วได้
แขวแขวแขนยาว
มันจะจ้างอีก
ใส่จุดจุดจุด
ช่วยนะ
ขามันยาว
มากับเทพื้น
นี่ที่นักแขน
มันเป็นเพลงเขาบอก
มันสิเจ็บบ่
ไปช่วยเขาเจ้าจี
ไปแล้ว
ข้างฮอดยักษ์
มันอยากจับมันก็เป็นอยู่
มาสิค่ะเนาะ
กูไปจากดังบอกขับไปส่งไปเจ้า
กินกินเอาเอาเนี่ยอย่าว่านะ
สื่อมาอาหารอะไรจ้า อันนี้ก็ได้เด้อน่ะลูกค้าลูกค้าจะมาเสือมาแล้ว อันนี้แม่ผมครับ
กูเอ้ยลูกศิษย์
นี่ครับพี่น้อง
เป็นมีละเสียง
เขาอะไร
กินเบอร์เดอร์สู
ดำไปนะ
มาเลย
เดี๋ยวดำเนี่ยออกมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อแซ่บแท้
อันอีซีซุกนะ
ยังมาเปิดกล่องมาเลย
เออ
อีซีซุกนะมันแตะมัน มันซักในคนเวียดนะงามเลยเอื้อยเวียดอันผู้มาเอิ้นคอยเสียวเสียวนะ
ครับพี่ อืม
ซักผิวนะ
เจ้าซักอยู่ไทยเจ้าซัก เจ้าซักอยู่
น้องคาย
เฮ้ยมา
น้องคาย
อืม
ซักไปสิบห้าปี
ไปเมื่อจะกินชู ร่วมอย่าง
โอ้ย
ห้องซักอยู่กรุงเทพเนี่ย
ใช่เขานี่เอาเอาจับเอานี่เอา
ห้องบ่ได้ไปเติมแล้วมันแหละนะ
ยัง
จับเอา
จังหวะอัน
ครั้งแรกน่ะ
เวิร์ดแหละ
พันพันหา
อันนี้อันนี้นะผู้สาวอยู่เมืองนอก
ไม่ใช่มึงเงาะคุณ
ไปนะเอื้อย สองคนเขาซักเนี่ยตอนมันไป
ยังฟังว่ามีแต่ผู้ซักคิวคน
ทักกระทักไก่กระทักกระดอ
มึงเงาะสิ มาบ้านนอกเหรอ
อีตาซานน่ะบอกให้คอยซักนะ ให้คอยแต้มเอา แต้มไม่ได้ก็แต้มน้อยแต้มใหญ่ก็ได้ไปซักแล้วมันเปลี่ยนบ่ได้เพิ่นว่า
บอกแม่นเมียบักกันนะบอกมาหาซัก
เออเมียบักอันว่าอันเสี่ยวเสี่ยวมาเอิ้นข่อยนะ
เห็นทะเลนะบ่
เออเออ
อืม
ทะเลเห็น
แซ่บบ่
ซักกับข้าวซาเลยเห็นนะ
กินหมดเด้อ
ซักให้อันอีซีซุกอัน
นี่นะพี่น้องเอ้ย
ร้านไหนยอกกาเห็นบอกมันหายกินแต่หมักสมหมัก
สิเบิดแล้ว สองวงพี่น้องเอ้ยอันนี้วงเด็กน้อย ลูกหลาน สองวงพี่น้องเอ้ย
อย่าบอกได้ล้างมือด่า
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่ไปถือว่าปลา
อ้าวก็เรียกว่าแลนไปเอาบ่วงมาให้นะสาว
จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
บ่วงเพชร
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ไดมอนเด้อพี่น้องเอ้ยไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะเบิดสุขุสุขคนให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ไปดีหรือเปล่าเจ้า
โอ้ยแซ่บหลายลืมสบายดีเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแฮง
บรรยากาศ เออ เสียว หมอสบายดีหรือยัง
สบายดีพี่น้อง จนจนอิ่ม
ล่าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยล่าแล้วจึงมาสบายดีเนาะพี่น้องเนาะเออไปแล้วสบายดีพระเอก
ไปเอาไปเอกส่องเขานะแม่บอลสิคิดคลิปกัน
พระเอกซ่องกันนอนอยู่
น่ะนู้อยู่น่ะ
ขอบใจ
พระเอกซ่องกะ พระเอกซ่องกันนอนอยู่พี่น้องเอ้ยตุยหนุ่ยไปเลยลูกบ๊ายบายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องน้องแฮมนอกเป็นไหนเอ้ยเห็นยิ้มอยู่พี่น้องเอ้ยไปละพี่น้องเอ้ยสบายดีแม่ใหญ่ก็นอนนะโอ้ยระวังงายลงหันเด้อแม่
เดี๋ยวเท่าจับอันนั้นนะ